ผมมารู้สึกตัวอีกครั้งขณะที่กำลังนอนเหยียดยาวอยู่ในห้องขังโดยมีมิสเตอร์บ๊อบนั่งดูอาการอยู่ใกล้ๆด้วยความสมเพชเวทนา ฟื้นแล้วเหรอเขาถามผมกระพริบตาที ขอน้ำกินหน่อย บ๊อบรินน้ำจากกระบอกไม้ไผ่กรอกใส่ปากผมก่อนถามต่อ ผมมันได้อะไรไปจากคุณบ้างไหม ผมส่ายหน้า ก็โกหกมันนะสิถึงได้เจ็บไปทั้งตัวแบบนี้ นอนพักสักคืนก็ค่อยยังชั่วผมสลบไปนานเท่าไหร่แล้วราวห้าชั่วโมงเห็นจะได้ผู้คุมเอาอาหารมาให้หรือยังวางอยู่โน่นหิวหรือไงเมื่อผมพยักหน้าบ๊อบก็ไปหยิบห่อข้าวเหนียวมาแก้ออกแล้วก็จิ้มเกลือป้อนใส่ปากผมก่อนกรอกน้ำตามจนท้องกลาง เป็นห่วงสุดาดวงจังผมบ่นบ๊อบขมวดคิ้วใครคุณหมายถึงใครเพื่อนผู้หญิงที่ถูกจับมาพร้อมกันเขายักไหล่พร้อมทั้งออกความเห็นว่า ป่านนี้คงยับเยินไปแล้วไอ้พวกนั้นมันรู้จักบาปบุญคุณโทษเสมอไหร่คุณแต่งงานหรือยังผมถามลูกสองคนแล้วถามทำไมสมมุติมีคนมาข่มขืนภรรยาคุณต่อหน้าต่อตาแต่คุณช่วยเธอไม่ได้คุณจะรู้สึกอย่างไรพระเจ้าเท่านั้นที่จะบอกคุณได้ผมก็มีความรู้สึกอย่างนั้นแหละ เสียงฝีเท้าหนักๆเดินตรงมายังหน้าห้องขังบ๊อบหันไปทางเสียงนั้นแล้วบอก ผู้คุมกำลังมาคนเดิมใช่ไหมอืมใช่ ผมพยายามทรงตัวขึ้นด้วยความลำบากยากเย็นเพราะปวดร้าวไปทั่วสารพางกายนักบินอเมริกันช่วยพยุงไปยืนกอดลูกกรงแล้วเขาก็ถอยห่างออกมาเปิดโอกาสให้ผมได้คุยกับผู้คุมตามลำพัง เจ็บมากไหมเงียบถามพอทนได้เรอซานเป็นไงมั่งเขาถอนใจเฮือกใหญ่ก่อนบอก เราพูดกันเรื่องเลิกโดก่อนดีกว่าเพราะผมมีเวลาไม่มากนักผมหูพึ่งทันทีเลิกโดก็ได้คืนพรุ่งนี้ห้าทุ่มตรงผมจะมาไขกุญแจประตูห้องขังเมื่อคุณได้ยินเสียงเอะอะโวยวายข้างนอกก็รีบหนีออกไปทันทีเลยนะผมไม่ชำนาญภูมิประเทศแถบนี้ให้บ๊อบนำทางไปยังปลายสนามบินจะมีเครื่องบินลำเล็กจอดอยู่จากนั้นเป็นเรื่องของพวกคุณเลิกโดจะใช้วิธีการอะไรพาพรรคพวกเล็ดลอดเข้ามาเผากองบัญชาการและอาคารหลายหลังผมพยักหน้าช้าๆ คุณยังไม่ได้ตอบผมเรื่องวันเลอซาน เงียบถอนใจอีกครั้ง ถ้ากัดลิ้นตัวเองเลือดไหลไม่หยุดตายซะแล้วมาตอนบ่ายวันนี้เองผมยืนตะลึงอยู่ครู่แล้วค่อยๆทรุดตัวลงนั่งเพราะหมดเรี่ยวแรงโธ่สุดาดวง บ๊อบลุกขึ้นจากมุมห้องขังที่เขานั่งเป็นประจำเดินมาประคองผมขณะที่ผู้คุมเงียดกำลังพาออกไปรู้สึกเป็นไงมั่งเขาถามผมส่ายหัวช้าๆ เพื่อนหญิงผมฆ่าตัวตายแล้วเพราะทนความทารุณไม่ไหว บ๊อบขบกรามแน่นก่อนพึมพำ ขอพระเจ้าจงช่วยส่งวิญญาณเธอขึ้นสวรรค์ด้วย ผมเอื้อมมือไปเกาะแขนนักบินอเมริกันขณะที่เขาประคองผมเดินกระย่องกระแย่งไปนอนบนกองฟาง มีบาดแผลหลายแห่งบนร่างกายคุณบ๊อบบอกเดี๋ยวผมจะช่วยรักษาแผลให้เอายามาจากไหนนี่ไงบ๊อบชูห่อเกลือให้ดูผมกลืนน้ำลายลงคอฝืดๆจะดีเหรอทนแสบเอาหน่อยแผลจะได้ไม่เป็นหนอง ว่าแล้วบ๊อบก็หยิบเม็ดเกลือในห่อนั้นมาละลายน้ำแล้วเอามาทาลงบนแผลมันแสบอย่าบอกใครเชียวถึงขนาดต้องกัดฟันแน่นเพื่อต่อสู้ความปวดแสบปวดร้อน คุณเป็นคนแก้ภาพพจน์ต่างๆให้ดีขึ้นผมพูดเมื่อนักบินอเมริกันทาเกลือเสร็จแล้วบ๊อบหันมามองหน้าผม ภาพพจน์อะไรก็ทหารอเมริกันกับชาวอาเซียนมันเป็นยังไง คนไทยกับอเมริกันเป็นมิตรกันก็จริงอยู่แต่ส่วนลึกของหัวใจมองกันในแง่ไม่สู้ดีนักเช่นอะไรคุณพูดอะไรก็ยกตนข่มท่านไงพวกคุณเน่ะเพราะถือว่าตัวเองเป็นชาติอารยะร่ำรวยยิ่งใหญ่กว่าคิดว่าการใช้เงินฟาดหัวบันดาลความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้ในทุกกรณีเฮ้ยไม่จริงมั้งบ๊อบเถียงจริงทำไมจะไม่จริงเหตุการณ์ในลาวและเวียดนามนี่แหละเป็นข้อพิสูจน์คำพูดของผมรัฐบาลอเมริกันทุ่มเงินให้ประเทศลาวและประเทศเวียดนามมากมายมหาศาลแต่ในที่สุดก็ต้องแพ้สงครามทั้งสองประเทศเพราะผูกมัดจิตใจคนในประเทศนี้ไม่ได้ รัฐบาลอเมริกันมีเจตนาบริสุทธิ์จะฟื้นฟูเศรษฐกิจให้แก่ประเทศด้อยความเจริญเพื่อให้พ้นจากการตกเป็นเหยื่อคอมมิวนิสต์แต่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการไม่สมเจตนารมณ์ของรัฐบาลนี่นาทำไมเขาทำอะไรก็เจ้าหน้าที่ของคุณดูหมิ่นเหยียดหยามคนในประเทศเหล่านี้ว่าโง่เง่าเต่าตุ่นขณะเดียวกันก็เอาอกเอาใจเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลของประเทศนั้นๆที่มันมีสันดานทุจริตตักตวงผลประโยชน์ใส่ตัวเองไม่รู้จักจบสิ้นกระทั่งสุดท้ายก็กลายเป็นผู้มีอิทธิพลทางการเงินใช้อำนาจบีบคั้นนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามจนอยู่ไม่เป็นปกติ บ๊อบพยักหน้าช้าๆมันก็อาจเป็นอย่างนั้นได้แต่คนอเมริกันที่ดีก็มีมากมันสายเกินไปแล้วผู้คุมมาบอกคุณเรื่องเพื่อนหญิงฆ่าตัวตายเท่านั้นเหรอบ๊อบเปลี่ยนเรื่องสนทนาคุณอยากพ้นจากขุมนรกนี้ไหมเล่าถามอะไรอย่างนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะหนีจากที่นี่ไปด้วยกันไงเขาเลิกคิ้วขึ้น เราใช่คุณกับผมขอทราบแผนการพรุ่งนี้ห้าทุ่มตรงผู้คุมคนนั้นจะมาไขกุญแจห้องขังให้เราหลบหนีไปขึ้นเครื่องที่จอดอยู่ที่ปลายรันเวย์ บ๊อบแค่นหัวเราะ <laughs> มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะฟังผมก่อน ตอนนั้นน่ะพวกสมาชิกขบวนการดอกรับจะลอบเข้ามาเผาอาคารต่างๆหลายหลังรวมทั้งกองบัญชาการนี้ด้วยเราจะถือโอกาสฉุกละหุกนั้นหนีไปขึ้นเครื่องบินลำนั้นเราใครเป็นนักบินก็คุณไงนักบินเขายื่นมือให้ผมจับตกลงถ้าใครคนใดคนหนึ่งในขบวนการดอกรับเป็นนักบินแล้วก็ผมต้องขอเวลาตัดสินใจไปหลายวันเลยเพราะอะไรการบินในเวลากลางคืนเหมือนคนตาบอดเดินคลำทางถ้ามือไม่แน่จริงหรือชั่วโมงบินไม่ถึงขั้นก็เหมือนฆ่าตัวตายนั่นเอง ผมยักไหล่นี่แหละนิสัยอเมริกันดูหมิ่นชาวอาเซียนที่ผมพูดอยู่หยกๆเมื่อครู่นี้ไงเขายิ้มแย่ๆแล้วรีบเปลี่ยนเรื่องใครคือคนที่จะมาช่วยเราถามทำไมผมจะได้บอกลูกบอกหลานให้จดจำไว้จนวันตายเขาชื่อวันเลิกโด แล้ววันที่เรารอคอยก็มาถึง คืนนั้นเวลาเท่าไหร่ผมไม่รู้เพราะไม่มีนาฬิกาดูแต่คงราวๆห้าทุ่มได้กระมัง ผู้คุมเงียดปรากฏตัวที่หน้าห้องขังแล้วไขกุญแจประตูก่อนมอบปืนพกออโตเมติกขนาดปากลำกล้อง สิบเอ็ดมิลลิเมตรพร้อมกระสุนซึ่งบรรจุอยู่ในแหนบกระสุนชนิดที่ทหารอเมริกันใช้ในสงครามหรือที่เรียกกันตามภาษาชาวบ้านว่า ยู เอส Army นั่นเอง คุณอย่าเพิ่งออกไปจนกว่าจะได้ยินเสียงฮือฮาข้างนอกนะ เขาบอกผมพยักหน้ารับทราบก่อนพูดจะจดจำความกรุณาของคุณไว้ชั่วชีวิตเขายิ้มผมจะไปกับคุณด้วยฮะว่าไงนะผมอยากลี้ภัยไปอยู่เมืองไทยคุณช่วยผมได้ไหมเล่าคงไม่มีปัญหาอะไรเมื่อคุณและนักบินอเมริกันไปถึงเครื่องบินลำนั้นถ้าไม่พบผมอยู่ที่นั่นไม่ต้องรอนะให้รีบบินขึ้นทันทีตกลงสหายอย่าพูดคำนี้ผมได้ยินอีกขอให้โชคดีขอบคุณ เมื่อผู้คุมเงียดผ่าไปแล้วผมก็โยนปืนพกกระบอกนั้นให้บ๊อบพร้อมทั้งบอกว่าเอาไว้ป้องกันตัวเอาแล้วคุณล่ะผมก้มลงหมุนส้นรองเท้าหยิบปืนพกลูกกรดขนาดจุดสองสองออกมาบ๊อบอ้าปากหวอมองดูการกระทำของผม ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยมีเชลยคนใดตบตาทหารเวียดกงได้ถึงขนาดนี้บ๊อบคลางออกมาเหมือนละเมอผมยิ้ม เมื่อกลับไปถึงสหรัฐแล้วคุณช่วยบอกจิมมี่คาร์เตอร์ให้บันทึกลงในประวัติศาสตร์ด้วยแล้วกัน <laughs> ก็ดีเหมือนกันบ๊อบพูดพลางหัวเราะพลางและต้องต่อท้ายด้วยว่ามีนักบินอเมริกันคนหนึ่งนุ่งกางเกงในเพียงตัวเดียวขณะหนีออกจากที่คุมขังเชลย ทันใดนั้นผมก็ต้องอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้นเมื่อได้ยินเสียงเอะอะกันข้างนอกพร้อมกับเห็นแสงไฟแดงฉานจับท้องฟ้าได้ยินเสียงระเบิดผสมเสียงปืนดังกึกก้องไปทั่ว Let's go ผมบอกบ๊อบแล้วเราก็เปิดประตูห้องขังพาตัวออกไปอย่างระมัดระวังบ๊อบกำปืนพกในมือขวาแน่นขณะนำหน้าพาผมเล็ดลอดสู่สนามบิน หัวใจผมพองโตเกิดความรู้สึกเหมือนปลากระดีได้น้ำเมื่อมองเห็นหนทางของอิสรภาพรออยู่เบื้องหน้าพระเพลิงเผาผลาญกองบัญชาการและอาคารหลายหลังในบริเวณนั้นแสงไฟที่ลุกโชติช่วงทำให้ผมมองเห็นทหารเวียดกงวิ่งกันสับสนอลหม่านเพื่อไปหาน้ำมาดับไฟโดยไม่เอาใจใส่ต่อผมและบ๊อบที่กำลังวิ่งเต็มฝีเท้ามุ่งตรงไปยังเงาตะคุ่มตะคุ่มของเครื่องบินขนาดเล็กที่ใช้สำหรับตรวจตำบลกระสุนตกของปืนใหญ่ที่จอดอยู่ปลายรันเวย์ เวลาผ่านไปราวสิบนาทีเราก็ถึงจุดหมายปลายทางบ๊อบเปิดประตูเครื่องบินปีนขึ้นไปนั่งประจำที่คนขับแล้วติดเครื่องทันทีส่วนผมยังยืนอยู่บนรันเวย์สอดสายสายตาไปรอบๆเพื่อค้นหาผู้คุมเงียดแต่ไม่เห็นเขามารอตามนัด ทำไมยังไม่ขึ้นเครื่องอีกบ๊อบตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องยนต์รอเงียดผมตอบใครก็ผู้คุมที่ปล่อยตัวเราไงเล่าบ๊อบมองไปทางแสงเพลิงที่กำลังลุกไหม้กองบัญชาการแล้วตะโกนโน่นมาโน่นแล้ว ผมหันควับไปทางนั้นก็เห็นใครคนหนึ่งวิ่งตรงมายังเครื่องบินด้วยท่าทางเหมือนลูกกวางหนีนายพรานเพราะมีทหารเวียดกงหลายคนถือปืนยิงเร็วไล่ติดตามมาด้วยผมปีนขึ้นเครื่องแล้วเปิดประตูหลังคอยรับขณะที่บ๊อบเร่งเครื่องยนต์ให้รอบหมุนจัดยิ่งขึ้นเพื่อเตรียมเคลื่อนที่ไปตามทางวิ่งได้ทันที เสียงปืนกลมือรัวหลายนัดติดกันใครคนนั้นเซถลาไปข้างหน้าแล้วล้มลงแต่เขาก็พยายามลุกขึ้นยืนอีกจนได้พร้อมรวบรวมกำลังเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อพาตัวมาขึ้นเครื่องบินอย่าเพิ่งขึ้นผมบอกบ๊อบรอจนถึงนาทีสุดท้ายโอเคขณะที่ผมยื่นมือออกไปให้ใครคนนั้นเกาะเพื่อจะได้ปีนขึ้นเครื่องโดยสะดวกก็ได้เห็นหน้าถนัดเขาไม่ใช่ผู้คุมเงียดแต่กลายเป็นวันเลิกโดเพื่อนผู้มีพระคุณต่อเรา ผมไม่หนีไปกับคุณ เขาตะโกนลั่น แต่มาหาคุณเพื่อจะบอกว่าผมฆ่าทหารรัสเซียและพวกเวียดกงที่มันรังแกยินนกทีตายไปหลายสิบคนแล้ว คุณไม่ถามแล้วทำไมผมทำเช่นนั้น เพราะอะไร ผมรักยินนกที ผมรักยินนกทีได้ยินไหม ผมรักมากกว่าที่คุณรักเธอซะอีก ผมตกตะลึงจนพูดอะไรไม่ออก กระสุนปืนกลมือจากทหารเวียดกงปลิวมาต้องร่างเลิกโดลำตัวเครื่องบินก็ถูกยิงไปหลายนัด เลิกโดสะดุ้งเฮือกแล้วล้มลง รีบหนีไป เขาบอก ไม่ต้องรอเงียบมันถูกยิงตายไปแล้ว บิน ผมสั่งบ๊อบ เขาเคลื่อนเครื่องบินไปบนทางวิ่งท่ามกลางกระสุนปืนอากาศหลายกระบอกที่ยิงมาราวกับห่าฝนทันที กระสุนหลายนัดยังถูกลำตัวเครื่องบินและกระจกด้านหลัง ขณะที่บ๊อบดึงคันบังคับให้หัวเครื่องบินเงยขึ้น เมื่อเห็นรอบเครื่องยนต์ที่หน้าปัดสูงพอจะทำเช่นนั้นได้ แล้วล้อทั้งสองก็ลอยสู่อากาศ ห่างจากร่างอันปราศจากวิญญาณของวันเลิกโดออกไปทุกที ผมรู้สึกคล้ายกับอยู่ในฝันตั้งแต่พบกับคุณ จงลืมความฝันเหล่านั้นให้หมดเมื่อถึงเมืองไทย ทำไมต้องทำอย่างนั้น เพราะมันเป็นฝันร้ายนะสิ บ๊อบเร่งความเร็วให้สูงขึ้น เราไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีก กระทั่งเครื่องบินผ่านแม่น้ำโขงเข้าเขตประเทศไทย บ๊อบเปิดวิทยุรับส่ง รายงานไปยังหอบังคับการบินจังหวัดอุดรธานี เพื่อขออนุญาตนำเครื่องบินลงสนามบิน โดยบอกรายละเอียดการหลบหนีจากค่ายคุมขังทหารอากาศเวียดกงที่เบียนหว่า ครู่เดียวเท่านั้นก็ปรากฏจุดดำสามจุดตรงหน้า มันคือเครื่องบินขับไล่โจมตีของกองทัพอากาศไทย เปิดไฟสว่างที่ปีกและลำตัว บ๊อบโคลงปีกเป็นอนัสัญญาณให้รู้ว่าเป็นพวกเดียวกัน เครื่องบินเหล่านั้นแยกหมู่บินห้อมล้อมในระยะไกล บ๊อบพูดวิทยุรายงานเหตุการณ์ทั้งหมดให้นักบินไทยทั้งสามทราบ พอเข้าเขตจังหวัดอุดร หัวหน้าฝูงเครื่องบินขับไล่ก็สั่งให้บ๊อบนำเครื่องลงสู่พื้นดินแล้วแยกไป บ๊อบผ่อนรอบเครื่องยนต์ให้ช้าแล้วร่อนลงจนล้อทั้งสองแตะพื้นคอนกรีตอย่างนิ่มนวล ผมถอนหายใจโล่งอก ขณะก้าวลงจากเครื่องเป็นคนแรกท่ามกลางทหารไทยที่มารอรับอยู่ในบริเวณนั้น ผมก้มลงจูบพื้นแผ่นดินไทยด้วยความดีใจที่รอดตายกลับมาได้ และในขณะเดียวกันก็เพ่งดวงจิตอธิษฐานให้ดวงวิญญาณเพื่อนร่วมงานทุกคนที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุดาดวงและเลิกโดขึ้นไปสถิตบนสวงสวรรค์ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้พบกันอีกทุกชาติไป